ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ ยามเช้านะครับเนาะ เช้านี้ก็ได้มานาครับ มานา ตอนนี้ก็ได้เดินมาดูไอ้น้ำ มาดูน้ำที่ว่ามันจะไหลเข้านาครับผม น้ำมันไหลมาจากคลอง แล้วก็ทดไว้นะครับ คือว่าทดน้ำไว้นะครับ ผมให้ดูเด้อ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยครับ ผมเห็นนะครับเนาะ คือว่าได้ทดน้ำไว้ แล้วก็ให้มันดันเข้ามาในนาครับผม ที่ว่าขุดเป็นร่องน้ำไว้ตั้งแต่ก่อนนะครับ นะครับ ที่ว่ามันไหลเข้ามา จะทำร่องไว้ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ <coughs> ทำร่องน้ำไว้ มันไหลไปนู่น ลงไปในนาครับผม ให้มันไหลลงไปในนา แต่ตอนนี้ก็น้ำในนาข้าวก็โอเคแล้วครับ ถือว่าดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเนาะ หลังจากที่ว่าเจอประสบกับปัญหาภัยแล้งมานาน หลายเดือนนะครับ ตั้งแต่หว่านนู่นเลย ตั้งแต่หว่าน ฝนก็ไม่มีมาเลย มีมาอยู่แค่ครั้งเดียว นี่ก็คือว่าครั้งที่สอง แต่มันก็ไม่แล้งสักเท่าไหร่หรอกครับ คือว่ามันแล้งอยู่ แต่ว่ามันไม่นานนะครับเนาะ เนี่ยครับ นาข้าว นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม นู่นครับ มองไปไกลๆ เนี่ยครับ คือว่าให้น้ำมันมา ลงเข้ามาในบิ่งนาบิ่งนี่ครับ ที่แล้วก็ลงไปข้างล่าง ให้มันต่อไปเรื่อยๆครับผม ให้มันต่อไปเรื่อยๆ ต่อกันไปเรื่อย อันนี้คือว่าบิ่งต้นๆ เป็นนาที่ว่าอยู่บิ่งต้นๆมัน ส่วนข้างล่าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเด้อ ข้างล่าง บิ่งข้างล่าง ที่ว่านาข้าว ที่ว่าน้ำมันได้ไหลเข้ามาในบิ่งนี้นะครับเนาะ ไหลเข้ามาในบิ่งนี้แล้วก็ต่อกันไป หรือว่าจะทดกันไปเรื่อยๆครับ ทดกันไปเรื่อยๆ น้ำมันจะได้ไปทั่ว แต่อันฝั่งทางด้านนู้น คือว่ามันสูงเกิน ธรรมชาติมันทำก็คือว่าน้ำมันได้พัดดินทรายขึ้นมา มันก็เลยเกิดการที่ว่าเป็นสูงเป็นเนิน มันจะสูงกว่าพวก สูงกว่าเขา ก็ต้องปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละครับผม เนี่ยครับมันจะไหล ไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนอีก เดี๋ยวผมต้องดูครับ มันจะมีรอยรั่วอยู่ ครับเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยครับ ต่อกันมาก็ประมาณนี้แหละครับผมเนี่ย เนี่ยครับ ถามว่าทำไมไม่เปิด ไม่เปิดครับ ไม่เปิด ให้มันล้นไปของมันเอง ให้มันล้นไปของมันเองครับ ไม่เปิด ถ้าเปิดเดี๋ยวมันจะพังเนี่ยก็ ดูๆ แล้วมันจะทานไหวไหมก็ยังไม่รู้เลย เสียงน้ำรั่วน้ำซึมก็มีครับผม เนี่ยครับ นู่นนะครับ เข่า นู่นแหละครับ ครับเพื่อนๆ ได้หว่านปุ๋ยไปแล้วครับ หว่านปุ๋ยตอนดินเปียกๆ มันก็เลยบังเอิญพอดีพอดีเลยครับผม พอหว่านปุ๋ยเสร็จ ได้วันหนึ่งครับ ได้วันหนึ่ง ฝนก็มาเลย ถือว่าโชคก็ยังดีนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ได้มาดูนาครับ นี่แหละครับ ชีวิตของชาวนานะครับเนาะ ทำไปหาไปเรื่อยๆ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ